ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันอังคารที่23เดือน
สิงหา
สิงหาปี65ครับ ครับมื้อนี้บ่าวลานกับพาพี่น้องเขารอบป่าอีกคือเก่าครับ
มาหอดปลาตีหากว่าแล้วเด้อจ้ะมาทักทายพี่ทักทายน้อง6 โมงกว่าแล้วเนาะจ้ะ
แม่น ครับหยุดไปมื้อนึงเนาะ
จ้าเมื่อวานไปงานขาวดำเนาะจ้ะ
แม่น
ญาติบาลานเสียเนาะจ้ะก็เลยหยุดมื้อนึง
ครับแต่มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเขาป่าแต่เช้าครับมาลุ้นมาตามกันเบิ่งเอามื้อนี้บ่าวลานสิหมานบ่ครับไปกันเลยครับ ครับเข้ามาเฮาก็พอแล้วเนาะสาวน้องเนาะ
จ้า เห็ดไข่เนาะ
แม่น แม่นครับ
ดอกแรกของคลิปเฮาเด้อจ้ะ
มื้อนี้ก็มาแต่เช้านี่เด้อครับ
ตี 5แล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ตี 5แล้วครับแต่ว่าฟ้าเพิ่น ครึ้มฝนลงเม็ดพอแต่หยุดไปจักเนาะ
บ้านบ่มีฝนเนาะหอดป่าเห็ดมีฝน
แม่น
ป่าเปียกเลยมื้อนี้จ้ะ
ยังมีลิ้นปล่อยๆอยู่เนาะ
จ้า
ครับมื้อนี้ก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าสาวนงกับบ่าวลานสิหมานบ่ครับ ตัวที่สองของเราครับ ดอกใหญ่เลยครับ โอ้ยจูมครับ
<laughs> ปวดเนี่ยเหรอ
โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
โอ้ยแห้งจ้ะ
นะ สองจุ่มกันเลยครับ ตัวดอกเดียวครับ
โอ้ยขาว
ขายาวขนาดนี้
ดอกงามแห้งเนาะ
แม่น โอ้ยจุ่มใหญ่อีกแล้วครับ ปอดจูมจูม เห็ดที่ส่งห่างๆเนาะซาหนงไหมเนาะ
แต่ว่าคันถือมองมัน
เห็นบ่ นี่เป็นปูใหญ่ครับ
ดอกงามเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่แม่น
ฮะเห็ดบดดิน
เฮ็ดบ่ดินตัวนี้มาล่างหาหมู่เพิ่น
บดดินทองเหลืองเนาะ
โอ้ยงามแฮงแกงแซ่บแฮงเด้อจ้ะเนาะ
แม่น ดอกใหญ่เลยครับ โอ้ยจุ่มอีกเลยครับ
เห็ดไข่ขาวเนาะหน่วยเห็ดไข่โพดเนาะจ้ะโอ้งามแฮง
นี่ ครับอีกจุ่มนึง นี่
โอ้ท่านอะไรตะกตาเด้จ้ะ
โอ้ย <laughs>
โอ้งามแฮงมาละ
งามแฮงเนาะ
จ้า
เห็ดโกจี้ครับ ทางนี้บ่
จ้า
จุ่มงามครับ นี่ก็แกงออกกันเด้อครับแต่ว่า
6 โมงแล้วเนาะแต่ว่า
เพิ่นยังเหมิดเลยเนาะ
ไม่ไปหมูจ้ะ
ฝ่าเพิ่นขึ้นครับ จุ่มนึงครับ โอ้ยหอมนี่เท่าขึ้นหลายดอกเลยครับ ขอให้ดีสามจุ่มเนาะ
เรียงแถวกันไปเลยจ้ะ
งามเลยครับ ถ้าฝนมาตกใส่เพิ่นแห้งดอกงามแห้งเนาะ
จ้า
ฝนตกใส่ครับ จุ่มก็มาบานครับ โอ้ย มาเหมือนคือบ่เห็นสาวน้อง
อยู่ในป่าเข็มเนาะ
โอ้ย บานเป็นเครื่องเป็นเคียงเบิด
คันบ่ถือฝนก็สิงามกว่านี้อยู่นี่ก็แข็งดีอยู่
โอ้ยกำลังงะเลยครับ โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ ไข่ขาวจุ่มนึงครับ มันออกติดโพน ดอกเดียวครับ
เห็ดปวกน้ำฝนเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดปวกแม่หม้ายพุ่นน่ะเนาะ
<laughs>
เห็ดปวกกำพร้าแล้วแต่สิเอิ้นเนาะจ้ะ
ครับวันนี้ก็มาพอกันกับสาวเล็กครับ
นี่แล้วว่าสิไปซื้อ สวัสดีคะ
มาจังใดน้อบ้าน่น้อสาวเล็กกับบ่าวนี่
คิดฮอดเอื่อยให้บ่ได้พ่อโดน
โอ้ เหนื่อยมันซ่อนนี่
บ่ได้พ่อโดนแล้ว
<laughs> ครับ
นี่เป็นหยังนะ
ไปครับไปหาเห็ดอีกครับ
โอ้ยเดี๋ยวเก็บตาน้องขึ้นไปเนี่ยนี่เนาะ
มีแต่แนวอยากนำ จุ่มใหญ่เลยเนาะ
จ้าเฮ็ดหาเนาะล่ะเนาะ พี่น้องเพิ่นมานอนใจเอาหมื้อหนึ่งมาหนึ่งข้าวกินอยู่ในป่าเลยเด้อจ้ะ
<laughs> เห็ดคักแห้งเนาะ มาจงให้บ้าล้านเลยนะครับ
ยังอยู่
ปากก็เริ่มแกงแล้วครับมาแล้วครับมีเริ่มมีแสงแดดส่องมาแล้ว
ว่านบอกหมอโจว่า ดีงามที่ทำบ่ดีก็บ่เหลือเนาะ
มาเหลือ
โอ้ดีไปแบบนี้เด้อถ้าน้องสิไปเปิดหาเอา
ขาดินครับคู่ดอกหนาดีแห้งครับ ไข่จุ่มหน่อยนึงครับ โอ้สาวหนุ่มบ่ดอก
ถ้าน้องแน่เป็นไงเนี่ย
แม่นบ่ ขาดินครับ
เห็ดขาวดินดอกงามเนาะ
นี่
เปื้อนฝนเนาะบ่าวลานเนาะ
บ่าวลานอยากกิน คิดอยากกินก้อยมัน
เมื่อวานสาวน้องก้อยกิน
โอ้ แม่นแล้ว ก้อยกินผู้เดียวเนาะ
โอ้ย จูมเห็ดขาวดิน ได้ก้อยแล้วเด้บาด
ขาวดินได้ก้อยแล้วบาดนี้ บ่าวลานพ้อหมู่หนึ่งครับ หลายดอกอยู่ อยู่นี่ ยังอีกอยู่ครับ
โอ้ย ดอกน้อยก็มีนะ
เรียงแถวกันไปเลยครับ
ดอกแข็งดีเนาะ
แม่น ดอกหนาห่ม โอ้ย เห็ดถ่านออกเป็นโพนครับ
เอานำกันเลยเนาะ
แม่น
เป็นหยังก้อยใส่กันเลย บ่าวลาน
แซ่บไปเด้อ คุณดอกนึง โอ้ เห็ดดินดอกงามเนาะ
จ้า
มันเห็ดไข่ขาว สองดอก แต่ใหม่บ่มีบ่
ไหน
จุ่มหนึ่ง
นี่ขาวดินนี่ล่ะบ่าวลาน สอง โอ้ย จุ่ม
มีอีกเด้จุ่มหนึ่งข้างใต้
ใส่
โอ้ เพิ่นเปื่อย
ออกหลายเนาะ โฮมนี่เนาะ
แม่น ไปก้อยใส่ละบาดนี้
โอ้ย ดอกเพิ่น
หมูขากันไงนำเนาะ
จ้า
ครับ ออกไปจังโพนปานเห็ดไข่ขาว มันเห็ดไข่ขาวบ่ มันแม่นบ่ท่าน
ในขาวดิน
บ่ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
ในขาวดินนะบ่าวลาน ขาขาดซ้ำ แต่แนวอยากนำเนาะ
แม่น
โอ้ย จูม
กำลังเป็นจูมหลายเนาะ
จ้า
จูมน้อยๆก็หลายครับ ผึ้งกระชอนครับ นี่ครับ นี่ก็มาพ้อกับพี่เล็กอีกแล้วครับ ช่องอีสานบ้านแม่ครับ มาแบบบ่ได้มานัดหมายเด้อครับมื้อนี้
<laughs>
บังเอิญครับ มาพ้อกันกลางป่ามื้อนี้
ป้าเก็บนำกันจ้า
ไป
งานเขาป่า
แดงครับ
อุ้ยดอกงามแฮง
นี่เอาไปกองก่อยสิกันเนาะ
เอาไปก่อน
<laughs> เอาล่างให้ดินพันนะครับ เก็บเลยท่านน้องเก็บเลย
เก็บเลยบ่
เก็บเลยเก็บเลย
เป็นนางเหล่ได้นี่
เห็นบ่
จ้า
โอ้ยคือมีดอกเดียวเนาะ หาบางมูเพิ่นเด้ จังเลยดอกงามๆครับ เห็ดแดงครับ
จูมเพิ่นเนาะ
สี แดงลังสำเนาะ
จ้า
ยังในบานในตัวนี้เป็นแปลนเนาะ
จ้า
ไม่ตองปกกันไหวไปจ้า
แข็งงามอยู่เด้นี่บัดละ
ปานนี่ก็มาจุ่มครับ ไข่จุ่มนึงครับ โอ้ ดอกทั้งจอมปลวกเลยเนาะ โอ้มีดอกใหญ่เนาะ
สาวน้องเห็นเด้อนี่ โอ้
โอ้ยสามดอกปนอิ่มในสาวน้องไม่หล่นนี่เนาะ นี่ของบ่าวราญครับแห้งใหญ่แห้ง
สองดอกกับปนอิ่มแล้วบ่ลาน
โอ้ย
แข็งๆเลยเด้อจ้านี่
ขนาดฝนตกใส่เนาะ
จ้า
ไข่จุ่มนึงครับ ไข่ครับสาวน้องกระยางออกก่อนมาล้านอีกแล้วครับ ดอกน้อยกับดอกใหญ่ครับ อีกจุ่มนึงครับ หน่อยๆก็ยังมี เปลืองซาลาเปาครับ
โอ้ยดอกมัน
อ้วนๆเลย เห็นหน้าแดงอีกครับ ไข่อีกจุ่มนึงครับ
สาวน้องถอดถุงมือแล้วเด้อจ้ะกำลังจะไปโลดเนาะ ไปหากินข้าวจ้ะย่างมาพอเฮ็ดอีก
ข้าวเหลวมาเนาะสาวน้องเนาะ
จ้า
ดอกแรกของเราครับ พากินข้าวแล้วไปลุยต่อครับ
สาวน้องก็ถอดถุงมือเด้อจ้ะบ่ได้ใส่เอาไว้โลดเลยถุงมือเปียกแห้งจ้ะ
มันปูใหญ่ครับ
เฮ็ดมันปูหรือว่าเฮ็ดบักอือเนาะแต่จะเพิ่นสิเอิ้นนะจ้ะ
นี่
อุ้ยดินหลายแห้ง
มันปูอีกครับ
ผัดก็แซ่บแห้งเด้อจ้ะ
ดอกใหญ่ยังสิแห้งแซ่บแห้งกว่าดอกน้อยอีก
จ้ะ
ล้างก็ง่ายครับ
ผัดแซ่บแกงแซ่บเนาะ
แม่นแกงก็หอมนะเห็ดมันปูนี่เนาะ
จ้า
ข้าวดินครับ เอาลานกินข้าวแล้วก็จะเห็นดอกแรกครับ
<laughs>
นี่ดอกที่สอง
ยังอีก
ยังอยู่บ่ ไข่จุ่มนึงครับ เป็นเหลืองหน่อยครับ
อุ้ยแกงแซ่บเด้อจ้ะนี่ ย่างไปหารถแล้วเนาะ
แม่น
สนองนาสนองนึงบุกค้นจับจ้ะ ขั้นแห้ง <laughs> ต้องฝ่าออกเมื่อเนาะ
แม่นครับ จูบเห็ดแดงครับ
เอาไปก่อยสิกันเนาะ
แม่น
เอาไปข้าวดิน โอ้ยเปื่อนแห้งเด้อจ้ะ พี่พี่ โอ้ดอกนึงทั้งโพน
แต่อะไรเพิ่งโพ่นใส่เนาะ
เออเออ
อ๋อ ยังไงครับน้อง
ส่วนเฮ็ดอึดเฮ็ดหยังก็เก็บไปนำมาเนาะ
ไม่เห็นครับ เห็ดก็เริ่มหายากแล้วครับ
อันนี้เขาปลาหน่อไม้อยู่หรอกเนาะ ปลาหน่อไม้ก็จักน้ำลดหรือยังจ้ะต้องไปเบิ่งก่อนเนาะ
<laughs> เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยจ้ะขาน้อง เห็ดนาเลบ่นี่
แม่น
ออกจากโพนเลยครับ โอ้
งามเลย
แบบสวยงามเลยครับ ถ้าบริอยู่จังสีบ่เหลือสาวน้อง <laughs> เป็นกระจอนครับ
โอ้ดอกขาวๆงามเลย
จุ่มงามๆครับ
เมื่อบ้านแล้วเนาะ
นี่ เห็ดมันปูครับ
ดอกใหญ่อยู่แบบอยู่บนทะเลเนาะ
คนละสายพันธุ์เนาะ
โอ้ยหมดจ่อย
อย่างน้อยดิ
อิหยังล่ะ
นี่ได้คือกัน
ทั้งดอก
แม่นแล้ว
ซ้ำมันก็มาเอาอ่ะ
หมัว
เห็ดแดงครับ
ดอกแข็งงามอยู่จ้า
เก็บไปหนึ่งเนาะ
หนึ่งก้อยบ่
หนึ่งก้อยเด้อมึงเด้อ
จ้า
ปุ่นดอกหนึ่งเอาได้บ่เนาะปุ่นโอ้ยบ่เป็นดอกหนึ่งในสองดอกสามดอก แต่ว่าย่านเฒ่าไปจ้า เห็ดไข่ครับ ครับในเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวน้องเนาะ
จ้าตาใหญ่อยู่เด้อจ้ามื้อนี้สาวน้องเอามาเต็มตาอยู่เนาะเหลืออยู่น้อยเดียวเนาะจ้า
โอ้ย แม่น
เห็ดก็ว่าหายากก็ยังมีดอกจูมอยู่จ้าพอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ
เห็ดเนาะส่วนใหญ่ก็สิดอกจูมนั่นล่ะจ้าหลาย
ส่วนมากหลักๆก็เป็นเห็ดไข่แหละครับหลายกว่าหมู่เนาะ
จ้ามีเฮาเก็บมื้อนี้มีเห็ดรวมเนาะ
แม่น
เห็ดมันปูนะจ้าเห็ดไข่เห็ด
เห็ดแดง
เห็ดแดงเนาะแล้วก็เห็ดอีหยังก็เห็ด
เห็ดหยังเห็ดเพิ่งกะละ
เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดิน
นั่นจ้า พิกัดของเฮามื้อนี้ก็อบต.สังทองเนาะจ้าอำเภอข้างในจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้า มาลากับสาวน้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกๆท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาย่างป่ากับบ่าวลานกับสาวน้องเนาะจนฮอดท้ายคลิปจ้า
ครับ แม่นครับ
สุดท้ายนี้บ่าวลานกับสาวน้องก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขเด้อจ้าอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปเนาะ
ครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวลานครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวราญก็สิลาพี่ลาน้องเมือบ้านแล้วเนาะ สาวนงเนาะ
จ้า
ครับ ก็พ้อกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ นี่สาวเล็ก ครับ บ่าวนี้
กลับบ้านแล้วจ้า
ครับ สิเมือแล้ว เมืออยู่บ่สาวเล็ก
เมือเลยเนาะ
บ่ หรือว่าสินอนอยู่นี่ เอาของว่าเดินทางมาไกลเนาะ
คิดฮอดคือเก่าครับผม จั่งมาหาพี่เพิ่น
อ้าว
คือเก่าแหละ
แล้วก็ได้พ้อ
มันยากเนาะ
บางเทื่อก็ยากเนาะ แม่น ธุระธุรังมันอยู่ไกลกัน
แต่ว่าก็โทรติดต่อกัน
ทุกมื้อจ้า
ครับผม ครับ มื้อละสามสี่เทื่อครับ
เช้าแลงหลังอาหารเนาะ
ครับ
เป็นยาหลังอาหารไปเลยจ้า
ครับ เดี๋ยวก็ได้ไปลุยภูนำกันอีกดอก
ครับผม
ยังไปอีก
ไปจ้า
ไปครับ กลับบ้านครับ